ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผ้าโพกหัวเนี่ยลุกเป็นไฟแล้วท่านก็แบบว่ากำลังจะสาดใส่บุตด้าเลยแต่ก็ยังไม่ระคายเคืองบุตด้าอยู่ดีเพราะพุทธเจ้าหรือบุตด้าของเรานั้นแค่ดีดนิ้วแป๊ะเดียวทุกอย่างที่แบบกำลังหย่อนใส่เขาเนี่ยกลายเป็นดอกบัวหมดเลยฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีเด็กเปิดเทอมทั้งหลายด้วยนะจ๊ะ และวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารแบบนี้กับหลอนไทยศาสตร์ประเบิด ถึงจะเป็นวันธรรมดาที่น้องๆต้องไปเรียนแต่กลับมาก็มาฟังตำนานเรื่องเล่าหรือว่าประวัติศาสตร์ที่สนุกสนุกได้จากช่อง ดี เจ หรือว่า F Pongpitak นะครับผมโอเคสำหรับหลอนไทยศาสตร์หรือว่าตำนานไทยของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านของพระพุทธศาสนานะคือไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นแบบเรื่อง fact หรือว่าเรื่องเท็จแต่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตำนานของบุตด้าหรือว่าพุทธเจ้าที่ใช้คำว่าคนเนี่ยสนใจเยอะมากๆเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ยพี่เอฟกำลังจะพูดถึงเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าที่แบบว่าพระพุทธเจ้าปะทะกับพญานาคอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างนั้นก็ว่าได้นะเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งอีเวนท์ที่เป็นหนึ่งในตำนานของศาสนาพุทธที่เขาว่ากันว่าเคยเกิดขึ้นในอดีตกาลที่ผ่านมาและวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในตำนานของศาสนาพุทธจริงๆอยู่ด้วยโดยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือพระพุทธเจ้าปราบพญานาคใช่ไหมสำหรับสัปดาห์นี้เป็นตำนานที่ใกล้เคียงกันแต่คนละ type กันนั่นก็คือพระพุทธเจ้าปราบยักษ์นั่นเองฮะ บอกเลยว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบเรื่องราวอย่างนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะถ้าใครพร้อมที่จะเข้าไปดูคลิปแล้วเนี่ยยังไงผมรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพระเจ้าปราบยักษ์หรือบุตด้า วี เอส กับยักษ์จะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่ากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม หากพูดถึงตำนานในแต่ละศาสนาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตำนานพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็แต่ละศาสนาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีตำนานเชิงเรื่องเล่าเชิงตำนานที่น่าสนใจเนี่ยแตกต่างกันออกไปทั้งหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปคือเราได้ทำการสืบค้นหาตำนานเกี่ยวกับศาสนาพุทธที่ว่ากันว่าพุทธเจ้าเนี่ยเคยได้มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีการปราบพญานาคมันแล้วด้วยความสงสัยของผมว่าตำนานพุทธเจ้าปราบพญานาคยังมีเลยแล้วตำนานอื่นเกี่ยวกับศาสนาพุทธเกี่ยวกับพุทธเจ้าเนี่ยจะมีเพิ่มอีกไหมซึ่งผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลดูปรากฏว่าพอค้นหาไปค้นหามาผมได้ไปเจอกับข้อมูลข้อมูลหนึ่งครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนั่นก็คือข้อมูลที่เขาว่ากันว่าในอดีตพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เพียงแค่เคยปราบพญานาคมาแล้วแต่ท่านก็เคยปราบยักษ์มาแล้วฮะซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตำนานของพุทธกาลที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมานะเอาเป็นว่า ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดกันเนี่ยยังไงรบกวนผู้ชมนิดนึงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะแล้วก็ขอบอกอีกอย่างนึงเลยว่าถ้าเกิดเอาเนื้อหาเนี่ยมาทั้งหมดเลยเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ไม่พอแน่นอนยังไง เอฟ ขอสรุปในรูปแบบของ เอฟ ให้คุณผู้ชมฟังให้เข้าใจง่ายที่สุดละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมสำหรับพระพุทธเจ้าปราบยักษ์นะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีอยู่ว่าย้อนความกลับไปในสมัยพระพุทธกาลซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ทั้งยักษ์ทั้งคนหรือเผ่าพันธุ์อื่นๆเนี่ยต่างอยู่กันบนโลกอย่างสงบสุขแล้วก็มีจำนวนมากมายหลากหลายเผ่าพันธุ์เลยทั้งคนครึ่งคนสัตว์เทพหรือแม้แต่ยักษ์ก็มีเช่นกันครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยมีการแยกกันอยู่เป็นเอกเทศแบบชัดเจนพอสมควรเลยแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อได้มีพระราชาองค์หนึ่งครับได้เข้าป่าไปแล้วทีนี้หลงป่าหลงป่าไม่เท่าไหร่ดันไปเจอยักษ์ตนหนึ่งด้วยครับซึ่งยักษ์ตนนี้เนี่ยมีนามว่ายักษ์อลวกะซึ่งยักษ์อลวกะเนี่ยเป็นยักษ์ที่ถือว่ามีอิทธิฤทธิ์และมีพละกำลังสูงมากๆแล้วทีนี้เนี่ยยักษ์อลวกะที่เห็นมนุษย์เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะกินขึ้นมาและยิ่งเป็นพระราชาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับการกินอีกแต่ทีนี้พระราชาเนี่ยเขาก็มีการร้องขอชีวิตขอให้แบบปล่อยเขาไปเถอะจะแลกกับอะไรก็ได้ยักษ์อลวกะมันก็เลยทำข้อตกลงแบบสร้างอุบายขึ้นมาว่าถ้าข้าปล่อยตัวเจ้าไปเจ้าจะต้องกลับไปที่มือของเจ้าแล้วส่งคนให้ข้ากินวันละหนึ่งคนแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าพระราชาที่แบบนั้นครับก็ต้องจำใจยอมทำสัญญาฮะยักษ์เนี่ยก็ตอบว่าอ่ะถ้ายอมทำสัญญาเราก็โอเคแต่ทีนี้เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าพระราชาโกหกยักษ์อลวกะจะบุกเข้าไปในเมืองแล้วจับพระราชากินต่อหน้าคนทั้งเมืองเลยนั่นเองฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยซึ่งแน่นอนว่าพอทำข้อตกลงกันเสร็จแล้วพระราชาก็ปฏิเสธอะไรไม่ได้เลยพอท่านเนี่ยได้กลับมาที่เมืองปุ๊บท่านก็จำเป็นจะต้องส่งคนไปวันละคนวันละคนส่งคนไปให้ยักษ์เนี่ยมันกินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความดีอยู่ในตัวนะเพราะคนที่เขาส่งไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักโทษรอวันประหารหรือไม่ก็เฉลยศึกที่ไม่ได้มีผลอะไรต่อบ้านเมืองเขาอยู่แล้วเขาก็ส่งให้วันละคนส่งไปเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆในตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่พอส่งไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยปรากฏว่านักโทษเนี่ยมันหมดคุกเลยแล้วทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคนในเมืองเนี่ยเริ่มติฉินนินทาแล้วว่าใครเนี่ยที่เข้าไปในคุกเนี่ยก็จะแบบไม่ได้มีชีวิตรอดกลับมาเลยซึ่งพอข่าวลือเนี่ยมันหลุดออกไปเนี่ยคนเนี่ยก็ไม่กล้าทำชั่วกันเลยฮะถึงแม้ว่าพระราชาเนี่ยจะออกอุบายให้คนบังคับทำชั่วด้วยการที่ว่าแอบเอาถุงเงินเนี่ยไปวางเอาไว้ให้คนมาเก็บแต่ก็ไม่มีใครกล้าเก็บอยู่ดีครับซึ่งนี่ก็เลยทำให้พระราชาเนี่ยตกที่นั่งลำบากแล้วก็ว่าได้เพราะในวันนี้เนี่ยหรือว่าตอนนี้เนี่ยพระราชาเขาไม่มีคนที่จะส่งให้ยักษ์อลวกะได้เลยทีนี้ก็เลยมีการเรียกขุนนางหรือว่าคนที่อยู่ในชนชั้นสูงเนี่ยมาคุยกันประชุมกันว่าจะเอายังไงดีปรากฏว่าได้มีขุนนางคนหนึ่งครับเสนอขึ้นมาว่าให้ส่งเด็กแรกเกิดไปให้ยักษ์เป็นการทดแทนคนนั่นเองซึ่งสำหรับเหตุผลที่ขุนนางท่านนี้ได้เสนอเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่า สำหรับเด็กเล็กเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดเนี่ยอย่างน้อยคือเขาก็ยังไม่ได้ไปรับรู้เรื่องอะไรมากมายถ้าเทียบกับต้อง save ประชากรประชาชนของคนในเมืองเนี่ยอย่างน้อยก็เอาเด็กไปแลกก็ยังดีกว่าพระราชาที่แบบนั้นเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องทำแบบนั้นแหละแล้วก็ต้องทำประกาศว่าหากใครมีเด็กเล็กหรือลูกน้อยอายุต่ำกว่าสามขวบบังคับให้ส่งเด็กเหล่านั้นเข้ามาพระราชวังทั้งหมดเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าคำสั่งพระราชโองการมีแค่นี้จริงๆและไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าจะเอาเด็กไปทำอะไรด้วยซึ่งแน่นอนเลยว่าอันนี้มันก็แอบโหดร้ายพอสมควรเลยนะเพราะเด็กแรกเกิดใหม่หรือว่าคนท้องเลยก็แต่ก็คือต้องส่งเด็กเข้าพระราชวังหมดเลยโดยที่ไม่รู้ว่าแบบเขาจะไปทำอะไรหรือภาพบอกไหมทีนี้โปรเจกต์ส่งเด็กกับยักษ์เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นครับในตอนแรกก็เหมือนกับตอนนักโทษเลยอะไรอะไรมันก็ดีมัน flow ไปหมดเลยทีนี้พอถึงจุดหนึ่งครับไม่มีใครกล้าท้องบางคนท้องก็แอบไปคลอดที่เมืองอื่นแทนเพราะกลัวว่าลูกตัวเองเนี่ยจะหายวับหรือว่าถูกลบไปจากหน้าบริษัทในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนแบบพูดถึงกันแล้วว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าพระราชาอาจจะแบบฆ่าเด็กหรือว่ากินเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าทำให้เด็กตายอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็เริ่มติฉินนินทาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วทีนี้คือพระราชาเขาทำอะไรไม่ถูกเลยครับเพราะตอนนี้ก็คือไม่มีเด็กส่งให้ยักษ์อีกแล้วกลายเป็นว่าท่านเนี่ยกุมขมับเครียดกว่าเดิมเลยเพราะทั่วทั้งเมืองเนี่ยคือแม่งมีแต่ผู้ใหญ่แล้วครับหันซ้ายหันขวาไม่รู้จะทำยังไงคิดไปคิดมาจู่ๆมีบุคคลภายในคนหนึ่งครับพูดขึ้นมาว่าท่านอย่าลืมสิเรายังมีเด็กอีกคนนึงอยู่พระราชาก็แบบไหนเด็กที่ไหนข้าจะรีบส่งไปเลยปรากฏว่าเด็กคนนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือลูกของพระราชานั่นเองฮะซึ่งต้องบอกเลยว่านั่นทำให้พระราชาถึงกับช็อกแล้วก็เหวอไปเลยนี่กูต้องส่งลูกตัวเองให้ยักษ์กินจริงๆใช่ไหมพอคิดทบทวนไปคิดทบทวนมาแล้วปรากฏว่าผลสรุปที่ออกมาก็คือเข้าเรื่องที่จะส่งลูกตัวเองให้ยักษ์ไปกินจริงๆฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับผมโคตรใจเหี้ยมโหดเลยฮะคือพระราชาเนี่ยเขาพยายามจะมองว่าเออเขาต้องปกครองเมืองอะเนาะเด็กเนี่ยเดี๋ยวค่อยปั๊มใหม่ก็ได้แล้วทีนี้เนี่ยพอพระราชาตัดสินใจได้แล้วเขาก็กำลังจะจัดส่งตัวเด็กทารกหรือว่าลูกตัวเองเนี่ยไปให้กับยักษ์เลยแต่ทีนี้พระพุทธเจ้าหรือว่าบุตด้าของเราฮะกำลังเข้าฌานนั่งทำสมาธิอยู่ท่านก็เห็นนิมิตว่ากำลังจะมีพระราชาของเมืองเมืองหนึ่งฮะส่งเด็กไปให้ยักษ์กินแล้วเด็กที่ถูกส่งไปเนี่ยในอนาคตจะเป็นผู้ทำนุบำรุงศาสนาได้อย่างดีนั่นเลยทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยตัดสินใจเลิกนั่งสมาธิแล้วพุ่งไปหยุดเหตุการณ์นี้ทันทีเลยครับซึ่งจุดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปเนี่ยไม่ใช่เมืองของมนุษย์นะแต่เขาเลือกที่จะไปหายักษ์ที่คำสัญญากับมนุษย์ที่มีชื่อว่ายักษ์อลวกะนั่นเองฮะเหตุการณ์เนี่ยก็ทำสคริปต์มาเรื่อยๆพอหลังจากที่พระเจ้านะครับได้วาร์ปจนมาถึงบ้านหรือว่าวังของยักษ์อลวกะแล้วนั้นพระเจ้าเนี่ยก็พยายามจะเคาะเรียกพยายามจะถามหาว่ายักษ์อลวกะอยู่ไหมแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยยักษ์อลวกะไม่อยู่ฮะอยู่แค่ลูกน้องยักษ์แล้วก็ยักษ์แบบระดับชั้นล่างแค่ไม่กี่ตนเท่านั้นเองซึ่งพระเจ้าหรือว่าพุทธาเนี่ยก็ได้ถามไปว่าทำไมล่ะทำไมถึงไม่อยู่บ้านปรากฏว่ายักษ์สองตนนั้นที่เห็นพระเจ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยมีประชุมยักษ์ใหญ่กันยังไงวันนี้คนที่แบบว่าเป็นยักษ์ชั้นสูงหรือว่าเป็นยักษ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านแน่นอนซึ่งยักษ์อลวกะเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในยักษ์ชั้นสูงก็เลยถูกเชิญไปด้วยนั่นเองครับทีนี้พอพระเจ้าเนี่ยทราบเรื่องแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นเราจะรออยู่ที่นี่รอจนกว่ายักษ์อลวกะจะกลับมาละกัน ซึ่งคำตอบหรือว่าคำพูดนี้เนี่ยได้สร้างความอึดอัดให้กับยักษ์ลูกน้องของอลวกะมากเพราะหลังจากที่พระพุทธเจ้าพูดเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เหมือนซนน่ะเดินขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ของอลวกะเฉยเลยฮะซึ่งลูกน้องยักษ์ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าโดนเหยียบหน้าเลยคือเหมือนกับไม่ให้เกียรตินายของตนเลยนั่นแหละครับทีนี้ยักษ์เนี่ยก็เลยปฏิเสธพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าเชิญออกด้วยไม่สะดวกครั้งหน้าค่อยมาใหม่แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่สนใจแล้วฮะเข้าฌานนั่งทำสมาธิไปแล้วก็ทำการเผยแผ่คำสอนทันทีซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอท่านเผยแผ่คำสอนอยู่ปุ๊บยักษ์ตัวอื่นๆที่แบบว่าอยู่ในวังเนี่ยเป็นยักษ์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าก็กรูกันเข้ามาฟังกันใหญ่เลยเห็นว่าแบบเออพระพุทธเจ้าเนี่ยมานั่งเผยแผ่คำสอนเทศนาให้ฟังเลยนะทีนี้พอนั่งฟังไปนั่งฟังมายักษ์หลายๆตัวที่เข้ามาฟังที่อยู่ในบ้านหรือว่าวังของยักษ์อลวกะเนี่ยก็ด้านเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเฉยเลยฮะทีนี้เนี่ยก็เริ่มแบบมานั่งฟังท่านมากขึ้นมากขึ้นจนใช้คำว่าทางบ้านของยักษ์อลวกะมากองกันอยู่ที่ที่เดียวเลยก็ว่าได้ฮะและทีนี้เหตุการณ์มันก็เกิดการทับซ้อนเกิดขึ้นเมื่อในขณะเดียวกันได้มียักษ์ระดับสูงสองตนนะฮะกำลังจะเดินทางไปประชุมยักษ์เช่นเดียวกับยักษ์อลวกะเขาเนี่ยได้เดินทางผ่านบ้านของยักษ์อลวกะพอดีกลายเป็นว่าเขาเห็นเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยกำลังอยู่ในบ้านของยักษ์อลวกะซึ่งจะบอกว่าเป็นยักษ์มันก็ไม่ใช่เพราะรูปร่างเนี่ยตัวเล็กผอมแห้งแรงน้อยมากพอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยก็รู้สึกโอ้โหสีทองอลามมันแสบส่องสายตาเหลือเกินเขาก็รู้เลยว่านี่คือพระพุทธเจ้านั่นเองซึ่งสิ่งที่เขาเห็นก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังนั่งเผยแผ่คำสอนอยู่บนบัลลังก์ของยักษ์อลวกะนั่นเลยทำให้ยักษ์สองตัวนี้ตกใจเป็นอย่างมากแล้วเลือกที่จะไปงานประชุมช้าเพื่อที่จะไปฟังพระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่หลักธรรมคำสอนนั่นเองฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าพอทั้งคู่เนี่ยฟังเสร็จปุ๊บกลายว่ายักษ์ทั้งสองเนี่ยประทับใจพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากแล้วก็เลยแบบได้ทำการว้าไปยังจุดที่ยักษ์เนี่ยเขาประชุมกันอยู่พอมาถึงเนี่ยยักษ์ทั้งสองเลยก็เห็นว่าอลวกะเนี่ยมาอยู่ที่นี่ก็เลยเดินเข้าไปแซวว่าแหม เดี๋ยวนี้สนิทกับพระพุทธเจ้าถึงขั้นที่ว่าให้มานั่งเทศในบ้านได้เลยเหรอเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยอลวกะก็งงเลยครับว่าใครใครใครเชิญมาเทศไม่มีนะยักษ์สองนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็ตอนที่กำลังเดินทางมาเขาได้พบเจอกับพระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังนั่งเทศเผยคำสอนอยู่บนบัลลังก์ของอลวกะอยู่ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเลื่อมใสมากจนกลายเป็นว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีแบบยักษ์เล็กยักษ์น้อยมาฟังกันหมดเลยแถมทุกคนเนี่ยก็กลายเป็นคนที่แบบรักศาสนาพุทธไปเลยก็ว่าได้ซึ่งพอยักษ์อลวกะฟังเสร็จเนี่ยโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแบบปุดปัดปุดปัดเลยแล้วก็บอกว่าตอนนี้จะกลับวังทันทีเพื่อที่จะกลับไปจัดการกับพระพุทธเจ้าแต่ทีเนี้ยยักษ์สองตนก็บอกว่าเฮ้ย stop อย่าเลยพุทธเจ้าตอนนี้เนี่ยคือที่หนึ่งยังไงเจ้าก็สู้ไม่ได้หรอกพอฟังแบบนี้อลวกะก็แบบ เส้นเลือดในสมองจะแตกโกรธใหญ่กว่าเดิมเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเหมือนโดนเปรียบเทียบว่าเป็นยักษ์ชั้นต่ำไม่สามารถสู้กับมนุษย์ได้นั่นเลยทำให้เขาเนี่ยฟิวขาดแล้วก็เบ่งขึ้นมาทันทีว่าเดี๋ยวกูจะกลับไปจัดการเองซึ่งพอสิ้นประโยคนี้ปุ๊บไม่กี่นาทีเท่านั้นเองยักษ์อลวกะก็กลับมาถึงวังตัวเองก็ไม่รีรอเลยฮะกระโดด side kick ตีนคู่เข้าประตูทันทีพร้อมกับตะโกนออกมาเลยว่าไอ้โจรถอยเอ็งอยู่ไหนวะพุทธเจ้าที่แบบนั้นเนี่ยก็ตอบอย่างสุภาพว่าอ๋อ เราอยู่นี่เรานั่งอยู่บนบัลลังก์ของอัลวกะนะอัลวกะที่เห็นแบบนั้นก็แบบ มึงกล้าดีไงต่อหน้าต่อตากูมึงยังไม่ลุกอีกเหรอณตอนนั้นอัลวกะก็เลยเสกเวทมนต์ใส่พุทธาหรือพุทธเจ้าทันทีตั้งแต่เวทลมเวทน้ำเวทหินหรือเวทอะไรก็แล้วแต่แต่เสกไปแล้วเวทไหนอะไรก็ตามไม่มีผลกับพระพุทธเจ้าเลยครับซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากและเท่านั้นยังไม่พอพอทำอะไรไม่ได้เนี่ยยักษ์อลวกะที่แบบว่าเป็นยักษ์สายเวทมนต์เขาก็เริ่มทำการเสกแสงกับเสกความมืดให้แบบว่ามันแบบอึมครึมไปหมดจนท้องฟ้าเนี่ยไม่มีแสงสว่างเลยซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นผลกับพระพุทธเจ้าบ้างแต่กลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเลยแถมท่านเนี่ยยังเปล่งสีทองอร่ามออกมาแบบไม่สนใจใยดีใครเลยด้วยครับและต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยคือยักษ์เนี่ยสู้ไม่ได้เลยแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะเวทมนต์สู้ไม่ได้งานก็ต้องใช้กำลังกันแหละเขาเลือกที่จะหยิบผ้าโพกหัวของเขาเนี่ยที่เป็นผ้าประจำตัวเนี่ยควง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 จนเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ครับหลังจากนั้นก็โยนเข้าไปใส่พุทธเจ้าทันทีซึ่งอันนี้ผมต้องขอเสริมก่อนว่าผ้าโพกหัวของยักษ์อลวกะเนี่ยคือเปรียบเสมือนแบบเป็นตัวจุดชนวนน่ะคือทำให้แบบสามารถเรียกไฟเรียกระเบิดได้อะไรกันประมาณนั้นแหละซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผ้าโพกหัวเนี่ยลุกเป็นไฟแล้วท่านก็แบบว่ากำลังจะสาดใส่พุทธาเลยแต่ก็ยังไม่ระคายเคืองพุทธาอยู่ดีเพราะพุทธเจ้าหรือพุทธาของเรานะแค่ดีดนิ้วแป๊ะเดียวทุกอย่างที่แบบกำลังหย่อนใส่เขาเนี่ยกลายเป็นดอกบัวหมดเลยฮะซึ่งนี่ก็แบบสร้างความตกใจให้กับยักษ์อลวกะเป็นอย่างมากเลยสุดท้ายแล้วยักษ์อลวกะก็รู้ตัวว่าใช้กำลังยังไงก็สู้ไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าไปเจรจาดีๆนั่นเองซึ่งคำถามแรกที่ยักษ์อลวกะเนี่ยเดินเข้าไปเจรจาและเข้าไปคุยกับพุทธาก่อนเลยนั่นก็คือทำไมจู่ๆท่านถึงมานั่งบัลลังก์คนอื่นแบบนี้ล่ะมันเสียมารยาทรู้ไหมมันไม่ถูกต้องทำไมท่านถึงทำตัวแบบนี้พระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธาที่แบบนั้นเนี่ยก็เลยทำการลุกออกมาแต่โดยดีแบบงงๆเลยครับทีนี้เนี่ยยักษ์ก็แบบงงก็แบบเอออะไรวะงั้นลองสั่งให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินออกจากวังไปดูแล้วกันปรากฏว่าพอสั่งให้พระพุทธเจ้าเดินออกจากวังพระพุทธเจ้าก็เดินออกจากวังไปสั่งให้พระพุทธเจ้าเดินเข้ามาในวังพระพุทธเจ้าก็เดินกลับมาในวังทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินเข้าเดินออกไปสิบรอบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยครับสุดท้ายฮะยักษ์อลวกะก็บอกให้พระพุทธเจ้าหยุดเพราะตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินสั่งพระพุทธเจ้ามันแบบหนักอะไรขนาดนี้สุดท้ายแล้วยักษ์อลวกะครับก็เลยถามพระรูปนี้ว่าท่านใช่บุตด้าหรือว่าพระพุทธเจ้าที่เลื่องชื่อคนนั้นใช่ไหมถ้าใช่ช่วยตอบคำถามข้าทีพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ที่แบบนั้นก็เลยตอบตกลงแล้วก็เลือกที่ตอบคำถามทั้งหมดเลยปรากฏว่ายักษ์อลวกะเนี่ยถามอะไรมาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นปริศนาธรรมหรือคำถามส่วนตัวคือพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบได้หมดเลยครับหลังจากนั้นกลายเป็นว่าในขณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตอบคำถามหรือพยายามจะคุยกับยักษ์อลวกะอยู่นั้นท่านก็เริ่มเผยแผ่หลักธรรมคำสอนพยายามปลอบประโลมให้ยักษ์อลวกะเนี่ยหยุด ทำแบบหยุดทำชั่วหยุดใช้พลังในการกดขี่ข่มเหงคนอื่นสุดท้ายแล้วยักษ์อลวกะเกิดเลื่อมใสพระพุทธเจ้าขึ้นมาก็เลยยอมตกลงเลิกกินเด็กและเลิกกินคนกลายมาเป็นคนดีตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันในด้านของตำนานเลยนั่นเองครับและนี่ก็คือตำนานทั้งหมดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าปราบยักษ์หรือพระพุทธเจ้าทำการกำจัดยักษ์นั่นเองครับคือเอาจริงเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะแต่แบบตอนท้ายอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตัดตอนเร็วไปหน่อยคือต้องบอกว่าเนื้อหาจริงมันเยอะมากแต่นี่คือผมสรุปมาตามความเข้าใจของผมแล้วก็อย่างนึงก็คือส่วนตัวผมคิดว่าไอ้เรื่องเล่าหรือว่าตำนานตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเปรียบเสมือนกุศโลบายทางใจเว้ยเออคือถ้าเกิดลองฟังดูดีแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่าคอยแบบไปเตือนคอยแบบไปห้ามคนที่เขากำลังจะทำชั่วทำผิดที่มันแบบรุนแรงมากๆแล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยกลับใจมาเป็นคนดีเองซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะคิดเห็นยังไงนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะคอมเมนต์อะไรยังไงมาแบบไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้เกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรวจผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมและเจอกันสัปดาห์หน้าหลอนไทยศาสตร์จะเป็นอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย